วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ และสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตร วันนี้เราอยู่กันที่หมู่ แปด ครับ บ้านโป่งวัวตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี ที่นี่ครับเจ้าของสวนเขาบอกว่าปลูกทุเรียนหมอนทองครับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีจำนวน สามร้อยห้าสิบ ต้น ณ วันนี้ได้ เจ็ด ปีกว่าๆใกล้ แปด ปีแล้ว ท่านบอกว่ารู้จักกับสูตรคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยนะครับตั้งแต่ สี่ ปีที่แล้ว แล้วก็ทำผลผลิตเนี่ยโอ้โหบอกว่าดีเหลือเกินใช้อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องด้วย ผลผลิตปีแรกตอนที่อายุทุเรียน สาม ปีครึ่งนั้นได้เงินมา เจ็ดแสน ใน สามร้อยห้าสิบ ต้น พอปี หกเจ็ด พาดผ่านมาเลยครับ ปีที่แล้วใช้ผลิตภัณฑ์สูตรคู่หูมหัศจรรย์นะครับอย่างเดิมเลย ท่านบอกว่าได้มานะครับสามสิบห้า ตัน ปีนี้ครับท่านมาใช้เมื่อเดือนมกราคมสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ทั้งสามตัว ท่านบอกว่าปีนี้เห็นผลผลิตเห็นมูลค่าของผลิตภัณฑ์ที่ท่านเห็นแล้วเนี่ยท่านบอกเต็มๆเลยอย่างหนักแน่นด้วยตัวของท่านเองว่าหกสิบ ตันเห็นเห็นเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับผม เจ้าของสวนมีชื่อมีนามว่าอะไรครับ
ครับผมผมนายวิเชียรนะครับชาสันเทียครับผม
ครับ
เหตุผลที่นันพาอาจารย์มาที่แปลงของเฮียวิเชียรเนี่ยเป็นเพราะว่าเฮียวิเชียรเนี่ยได้ใช้สามเกลอเวอร์แพนของเราเนี่ยมาเป็นเวลาสี่ปีแล้วตั้งแต่เริ่มของการสะสมอาหารปีแรกเลยจนมาถึงปีนี้นะคะตอนที่เริ่มใช้เนี่ยเฮียบอกว่าได้ผ่านไปเห็นคลิปวิดีโอนะคะที่ใน TikTok นะคะแล้วก็มีความสนใจเพราะว่าในคลิปนั้นมีการพูดถึงเรื่องของการทำให้ใบหนานะคะแล้วก็ใบใหญ่เฮียบอกว่าอยากให้ใบทุเรียนเนี่ยใบหนาแล้วก็ใบใหญ่ขึ้นนะคะเฮียก็เลยทักมานะคะแต่เฮียบอกว่าไปดูใน YouTube นะคะให้เกิดความมั่นใจก่อนนิดหนึ่งหลังจากนั้นเฮียก็ทักมาค่ะแล้วเฮียก็บอกว่าสนใจอยากทดลองใช้กับสวนทุเรียนแปลงที่เพิ่งเริ่มทำลูกเลยนะคะหลังจากนั้นเฮียก็ได้สั่งมาใช้แบบเต็มรูปแบบนะคะซึ่งเป็นตัวสูตรเก่านะคะแล้วก็พอใช้มาสองปีนะคะพอปีนี้นะคะตอนประมาณมกรานะคะเฮียได้ตัดสินใจใช้ตัวสูตรใหม่เพราะว่าตอนนั้นเริ่มเปิดตัวตอนตัวสูตรใหม่พอดีนะคะก็ใช้มาตั้งแต่สะสมอาหารมาจนถึงตอนนี้เลยค่ะกำลังเก็บเกี่ยวลูกแล้วอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้าค่ะ
ตั้งความไปที่เดิมนิดนึงตอนที่เจอครั้งนั้นนะครับที่ตัดสินใจว่าใช้คู่หูมหัศจรรย์มาตั้งแต่ครั้งเมื่อสี่ปีก่อนนั้นอะไรคือการตัดสินใจครั้งสำคัญครั้งนั้นครับ
อยากลองอยากอยากเห็นความพัฒนาของสวนนะเนาะว่ามันจะดีจริงเหมือนที่เขาโฆษณาไหมก็เลยต้องลองดู
สวนของเราขนาดนั้นน่ะมันมีอะไรที่มันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงมาครับเราถึงต้องตัดสินใจเข้าไปค้นไปหาไปเจอไปพบครับ
ก็คือทุเรียนมันงามแต่มันงามไม่จริงมันได้ได้เหลืองไม่ติดเหลืองไม่เขียวไม่เข้มนะครับผมชั้นใบที่บาง
พอเรานำมาใช้เกิดอะไรที่เราเห็นว่ามันชัดขึ้น
ชั้นใบหนาขึ้นใบใหญ่ขึ้นความเขียวเป็นที่น่าพอใจ
ดังนั้นความพอใจตรงนั้นก็ไล่เรื่อยมา
ใช่ไล่เรื่อยมามันก็จะทำให้ทุเรียนเราสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นอ่ะยิ่งก็ยิ่งนับนับวันที่เราใช้มามันก็ดีขึ้นเรื่อย
ตอนนั้นนะที่เราเริ่มใช้ครั้งแรกนะครับเริ่มผลผลิตเลยไหมครับมันจะเริ่มมีผลหรือยัง
ๆมันก่อนเริ่มมีผลสักประมาณห้าเดือนนะ
ก่อนเริ่มมีผลห้าเดือน
ปีใช่สามปีครับผมมันสามปีครึ่งเอาลูกก็ห้าหกเดือนครับผม
ครับ ในนี้เรามีทั้งหมดสามร้อยห้าสิบต้นถูกไหมครับสามร้ร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ
ต้นตอนนั้นน่ะหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ไป ห้า เดือนผลผลิตที่ได้รับคิดเป็นมูลค่าหรือเป็นจำนวนตันหรือว่าเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับ
ตอนเป็นครั้งแรกก็คือปีแรกเจ็ดแสนกว่าบาท
หลังจากเราใช้คู่หูมาเรื่อยๆเนี่ยมันมีการพัฒนาของผลผลิตในน้ำหนักหรือว่ามูลค่าอย่างไรบ้างครับ
น้ำหนักน้ำหนักเยอะขึ้นการขายก็ได้ได้ได้เพิ่มขึ้นจากจากเจ็ดแสนกว่าก็เป็นสองล้านกว่า
สองล้านกว่า
ครับผมเป็นสามล้านกว่า
สามล้านกว่า
ครับผม
เพิ่มมาเรื่อยๆเลย
เพิ่มมาเรื่อยๆทุกปีสามปีนี้ก็คือเพิ่มมาทุกปีครับผม
ผมขอมาปีสุดท้ายปีหกเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับผม
ปีนั้นเนี่ยเราก็ใช้เต็มรูปแบบเลย
ใช้เต็มรูปแบบเลยครับ
ได้มาเท่าไหร่ครับ
ปีนั้นเกือบสี่ล้านครับสี่สามล้านเจ็ด
คิดเป็นจำนวนตันประมาณ
ก็ตีไปสามสิบห้าตัน
สามสิบห้าตันสามล้านเจ็ดพอใจไหมครับ
พอใจครับพอใจ
พอใจนะครับ
พอใจ
ทุเรียนอายุเจ็ดปีตอนนี้ก็หกปีกว่าๆปีหกปีกว่าๆก็ได้มาสามสิบห้าตันสามล้านเจ็ดปีนี้พี่เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์สูตรใหม่เนี่ยเมื่อไหร่ครับ
ครับผมปีหกปีหกปี มกรา
เดือนมกรา
ครับผมก็ใช้มาตลอด
ใช้มกรานั้นมาช่วงทำอะไรครับ
ช่วงสะสมอาหารแล้วก็มาทำดอก
สะสมอาหารก็หมายความว่าเราต้องดูแลเรื่องใบเป็นส่วนใหญ่ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใบต้องสมบูรณ์
ใบเนี่ยมันสมบูรณ์กว่าเก่าอย่างไรบ้างครับ
สมบูรณ์กว่าได้ใบที่หนาถ้าเขียวเข้มนะฮะ
ตอนนี้ถ้าผมดูตามที่สายตาผมดูเนี่ยผมแทบมองไม่เห็นลูกเลยนะครับ
ครับผมใช่ใบปิดหมดเลย
ปกติแล้วเนี่ยถ้าสวนทั่วไปถ้าเราเราทำในอดีตเนี่ยถ้ามีผลเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่เห็นใบ
ใช่ครับผมเพราะว่าอาหารมันจะลูกจะเอาอาหารไปหมด
แต่ทำไมสวนพี่ถึงใบปิดลูกไว้อย่างนี้แหละครับเอก
อาหารเหลือไงอาหารเหลือเขากินแล้วก็ยังใบก็ยังเหลือกินอยู่อาหารยังพอ
เนี่ยฮะอาหารพออาหารเหลือนะครับที่สำคัญความสุขของเราก็จะมีกับเรื่องผลผลิต
ครับผม ใช่ครับ
ผมขอพาดผ่านไปหน่อยตอนที่เข้ามานะพออาหารมันดีนะฮะแล้วดอกมันเป็นยังไงครับ
ดอกดอกก็สวยนะถ้าอาหารอาหารดีทุกอย่างใบพร้อมอ่ะตอนทำดอกก็ไม่ยาก แม้แต่ดินฟ้าอากาศที่จะไม่เป็นใจมันก็ยังเดินหน้าให้เรา
หมายความว่าปีนี้เนี่ย
ใช่ดินฟ้าอากาศมันแย่มากมันมันสวิงมากแล้วก็ทำดอกยากยากมาก
อ๋อ
ครับผมแต่แต่เราใช้ชุดคู่หูก็ยังดอกเขาก็ยังเดินได้ปกติยังยังออกมาเป็นที่น่าพอใจ
สูตรใหม่เข้ามาก็เรียกว่าเป็นที่น่าพอใจ
เป็นที่น่าพอใจ
ถึงแม้อากาศจะปรับเปลี่ยนขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับ
ครับครับผม
มันก็เกิดกันนี่ขณะนี้ที่เรากำลังบันทึกเทปเนี่ยนะครับก็อากาศครึ้มๆฝนก็เตรียมตกอีกแล้ว
ครับผม
แต่ในขณะเดียวกันก็เกิดการอบอ้าวด้วยนะ
ใช่ใช่ครับ
ไอ้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่
ใช่ใช่เป็น
ผันผวนเหมือนกัน
ผันผวนเหมือนกัน
แต่พี่มั่นใจไหมว่าผลผลิตของเราเนี่ยน้ำหนักมา
มั่นใจครับมั่นใจดูจากทรงลูกแล้วดูจากน้ำหนักดูจากลูกก็พอใจ
ลักษณะทรงลูกอย่างนี้
ครับผม
ถือว่าได้มาตรฐานไหมครับ
ได้มาตรฐานก็ยังเป็น เอ บี ซี สามเบอร์เลยครับผม
สามเบอร์นะครับ
ครับผม
พอคำว่าสามเบอร์เนี่ยน้ำหนักแต่ละลูกเนี่ยมันสักกี่กิโลต่อลูกครับ
เอ่อลูกหนึ่งก็ถัวเฉลี่ยผมจะถัวเฉลี่ยอยู่ที่สามกิโลครึ่งถ้าต้นน้อยก็น่าจะมีถึงสี่กิโลครึ่งครับ
ก็ถือว่าลงกล่องอยู่ดี
ลงกองอยู่ดีไม่เกินห้าโล
ครับอยู่เนี่ย ไม่เกินห้าโลนะครับ
ครับผมไม่เกินห้าโล
ถือว่ามาตรฐานเลย
มาตรฐานเลย
อย่างนี้คำว่าสม่ำเสมอคือรูปทรง
ได้เลยครับผมได้เลยครับผม
ได้เลยนะครับ น้ำต่างๆ
น้ำสวยครับเขียวใช้ได้เลยไม่มีคราบไม่มีทิ้งคราบทิ้งไว้ให้เรามานั่งเช็ด
เอาละครับคำว่าไปทิ้งคราบนี่ผลิตภัณฑ์สามเกลอสูตรใหม่ช่วยยังไงครับ
เราผสมอย่างเช่นเราผสมยาลาเนี่ยมันจะไม่มีคราบมันมันจะไม่มีหนามที่เลอะเทอะอย่างเช่นหนามจะสะอาดพูดง่ายๆหนามสะอาด
ผลิตภัณฑ์สามเกลอเนี่ยโดยเฉพาะไคโตซานเราคู่หูเนี่ยสามารถผสมกับยาลา
ได้
ยาฆ่าแมลงได้
ครับผมครับผม
แล้วปกติทั่วไปถ้าเราใช้อย่างอื่นที่เป็นเคมี
อือ
ก็จะมีคราบติดค้าง
มีคราบใช่ครับผม
อันนี้ก็หมายความว่าสะอาดเลย
สะอาดเลยเราไม่ต้องมานั่งล้างอีก
อันนี้ก็ถือว่าช่วยในเรื่องของการใช้แรงงานด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ต้องใช้สองทีสามทีต้องมาล้างลูกอีกทีนะครับ
ใช่ใช่ครับผม
โอ้โหมีความสุขมากผมขออีกนิดเดียวพลังที่พี่ใช้ทุ่มเทกับทุกสวนเนี่ยโดยเฉพาะสวนแห่งนี้นะครับอายุเจ็ดปีกว่าเนี่ยมันมีสวนที่พี่บอกว่าพี่มีสวนอื่นด้วย
มีครับมี
พี่บอกสามร้อยห้าสิบต้นเนี่ยเมื่อกี้ตอนที่เราคุยกันอ่ะพี่บอกว่าไม่มีที่เรียกว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บ
ไม่มีเลยครับยังไม่เห็น
ตลอดเวลาที่ใช้มาเนี่ย
ครับผม
พี่ไม่เห็นอะไรบ้างในสวนที่มันเป็นเรื่องขัดหูขัดตาพี่ครับ
ก็คือโรคเน่าคอดินยังไม่เห็นโรคไฟท็อปยังไม่มี
ไม่มีสักต้นเลย
ไม่มีเลยครับ
ยืนยัน
ยืนยัน
โอ้โหพี่คิดว่าเป็นเพราะว่าเราจัดการดูแลสวนอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องอย่างไรครับพี่
มันมันตัวนั้นก็ใช่ครับแต่มันก็อยู่ที่ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ด้วยว่าได้คุณภาพแค่ไหนแต่เราอดผลออกมาที่เราใช้เวอร์เพนสามเกลอเวอร์เพนมันปรับสภาพดินด้วยทุกอย่างมันโอเคอะมันก็เลยไม่มีไม่มีโรครากเน่าโคนเน่าให้เราเห็น
โอ้
ชาวสวนก็ขอแค่นี้นะไม่ไม่ต้องอะไรมากมายแค่ไม่มีรากเน่าโคนเน่าก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วโรครากเน่าโคนเน่ามันจะดูแลได้ยากมาก
ครับนี่ก็ยืนยันจากพี่วิเชียร
ครับผม
พี่วิเชียรผมอยากจะให้ ขีดเส้นใต้อีกสักครั้งหนึ่งเกษตรกรหลายท่านลังเลนะครับในการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์นะครับบางทีเห็นออกมาแล้วมีหลายอย่างทุกคนก็บอกว่าดีทุกคนบอกว่ามีคุณภาพแต่คุณภาพของแต่ละคนนั้นบางทีทำให้เกษตรกรไทยเราก็เสียอกเสียใจ
ครับ ครับผม ครับผม
เพราะถ้าเราเสียไปปีหนึ่งก็เท่ากับว่าเงินเราหายไป
ใช่ใช่ครับผม
ถูกไหมครับ ตั้งใจมาทั้งปีแต่ไปใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำความเสียหายให้กับพืชพันธุ์เงินรายได้ก็จะขาดขาดหายไปถูกไหมครับ
ใช่ถูกครับ
ทุกหนักกว่าเดิมอีก
ทุกหนักกว่าเดิมอีก
พี่วิเชียรช่วยบอกพี่น้องด้วยนะครับ
ก็ลองอยากให้พี่น้องลองเปิดใจนะครับชาวสวนลองเปิดใจลองใช้ดูว่าจะจริงอย่างที่ผมใช้ไหมใช้ขอให้ใช้ให้ต่อเนื่องนะครับใช้ให้สม่ำเสมอใช้ให้ประจำแล้วผลก็จะออกมาอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ